ต้อนรับเข้าสู่ Lijia ทำอะไรกันน่ะนะโอเควันนี้เราจะมาทำกระดูกหมูนึ่งเผือก นะใส่ซีอิ๊วกับเต้าเจี้ยวจีนเต้าเจี้ยวก็คือดังที่สุดของ ผงเล้งเต้าเจี้ยวอันนั้นขึ้นชื่อมากๆนะซีอิ๊วนี่ก็คือลงกันเดียวกันเลยนะแกเราจะมาหมักกระดูกหมูนะ เราจะลงไปหมัก ใช้เต้าเจี้ยวนี่ เต้าเจี้ยวเป็นเม็ดเล็กๆเนี่ย แล้วก็ใช้ซีอิ๊วจีนนะเนี่ยซีอิ๊วดีๆนะซีอิ๊วแท้มาจากถั่วเหลือง ลงไป หลังจากนั้นเราก็จะมาหมักไว้สัก15 นาที เนี่ยแล้วก็ใส่พริกไทยหน่อยนึง เราต้องหยดน้ำมันสักช้อนหนึ่งเพื่ออะไรเพื่อจะกระดูกหมูเวลานึ่งจะไม่ติดกัน นะ เราจะใส่เผือกเพื่ออะไรเพื่อให้มันหอม ใช่ไหมเนื้อเข้าก็อยู่ที่ทุนชอบ <laughs> แต่ลูกๆเราชอบมีเผือก แล้วก็รอจนน้ำเดือดขึ้นมานะก็เราก็จะมานึ่งกระดูกหมู โอเคเราจะมานึ่งประมาณครึ่งชั่วโมง
จับเวลา
นะตรงนี้เปิดขึ้นมาดู โอ้โห ดูสิ สีสัน สวย แล้วเราก็ค่อยใส่ต้นหอม นะ ใส่ต้นหอมลงไป นะ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาอีกสักหน่อยหนึ่งให้มัน เข้าที่ แล้วก็ อบสัก1 นาทีฮะจะเห็นว่า ต้นหอมจะเขียวๆแล้วก็โรยด้วยผักชีหน่อยหนึ่งแล้วนี่ก็แปลว่าเสร็จแล้วเสร็จสมบูรณ์ นี่คือเผือกสวยกระดูกหมูก็สวย ชิมดู
ร้อนอ่ะ
อืม อร่อย
อร่อยอยู่แล้ว
ร้อนด้วย
นี่เผือกนี่ชิมเผือกด้วยดูสิ ร่วนหอมหวานนี่กลมกล่อม
อืม
ยอดเผือกอร่อยเนี่ยเผือกร่วน
อยากกินด้วย
อ่ะเจมิ่งมาเจมิ่งมา
อ่า
สีทองเลยดูสิน้ำยังเป็นสีทองเลยเนี่ยน้ำซีอิ๊วกับเต้าเจี้ยว
อ่า อ่า อ่า
เป็นไงเผือกอร่อยไหม
อร่อยมาก
ใช่ไหม ต้อนรับเข้าสู่ Lijia ทำอะไรกันอยู่
ทำอะไรกันน่ะ
ทำอะไรกันน่ะ